ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีครับ ผมนายคณิศร ผู้มีทรัพย์ ครูโรงเรียนบ้านบางม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ตลอดการพัฒนาผู้เรียน ผมได้มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R 8C ผมได้จัดการเรียนรู้บูรณาการในโครงการจิบกาแฟแลดนตรี ในการดำเนินกิจกรรมด้วยนวัตกรรมดอกข่าโมเดล โดยใช้ทฤษฎีระบบประกอบด้วย Input ตัวป้อน โดยเป็นไปตามกระบวนการดังนี้ D Doing Active ขั้นการวางแผนการทำงานเชิงรุก ให้ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติจริง ครูผู้สอนสวมบทบาทใหม่ในฐานะโค้ชที่ให้คำแนะนำปรึกษา Process กระบวนการ O Operation ขั้นการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นตอนของการดำเนินหลักสูตรบูรณาการส่งเสริมทักษะอาชีพแก่ผู้เรียน K Knowledge Management การจัดการระบบความรู้เป็นขั้นของการดำเนินการจัดการเรียนรู้ด้วยหลักสูตรบูรณาการจิบกาแฟแลดนตรี ประกอบด้วย 7 หน่วยการเรียนรู้ดังนี้ 1. หน่วยการเรียนรู้ชงดีมีเงิน สอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และสุขศึกษาพละศึกษา 2. หน่วยการเรียนรู้พันธุศาสตร์กาแฟ สอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ 3. หน่วยการเรียนรู้ต้นกล้าธุรกิจ สอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาและคณิตศาสตร์ 4. หน่วยการเรียนรู้ภาษาพารวย สอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ 5. หน่วยการเรียนรู้สุนทรียะทางดนตรี สอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ 6. หน่วยการเรียนรู้สถิติมาวิน สอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และวิทยาการคำนวณ 7. หน่วยการเรียนรู้ One Classroom One Product บูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ Output ผลผลิตเกิดเป็นผลงานที่เป็นความภาคภูมิใจของนักเรียน ครู และสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม C. Creative ขั้นกระบวนการคิดสร้างสรรค์ นักเรียนได้รับการส่งเสริมในทักษะอาชีพ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้คิดค้นนวัตกรรม ออกแบบเมนูเครื่องดื่ม ทักษะชีวิต เน้นกระบวนการทำงานเป็นทีม คิดไอเดียของการโปรโมทร้าน และทักษะวิชาการ นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้มาสร้างนวัตกรรมต่อยอดธุรกิจอาชีพของตนเองได้ในอนาคต A. Assessment ขั้นของการประเมินความสำเร็จ มีการประเมินผลอย่างหลากหลาย โดยใช้เครื่องมือในการวัดผลประเมินผลของนักเรียน เกิดผลย้อนกลับ feedback เป็นผลสำเร็จของสถานศึกษา จากโมเดลนวัตกรรมดังกล่าว ได้ใช้กระบวนการ PDCA กำกับการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ การดำเนินงานตามหลักสูตรบูรณาการ ยังสอดคล้องกับกิจกรรมการพัฒนาทักษะทางดนตรีไทย วงอังกะลุง ด้วยรูปแบบ BM SIP Coffee Model ในการบริหารจัดการที่มีทักษะการคิด ด้วยกิจกรรมโครงการจิบกาแฟแลดนตรีณบางม่วง เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้สอดคล้องกับโครงการการพัฒนาสุนทรียภาพทางดนตรี นาฏศิลป์ และทัศนศิลป์ของโรงเรียนบ้านบางม่วง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกคนสามารถเล่นดนตรีไทยได้อย่างน้อยหนึ่งชนิด สร้างอุปนิสัยที่ดี ช่วยพัฒนาสติปัญญา จิตใจ อารมณ์ สุนทรียภาพ และสังคมแก่ผู้เรียน จากการดำเนินกิจกรรม ได้รับการเผยแพร่ออกอากาศประชาสัมพันธ์โครงการผ่านทีวีออนไลน์ช่องไทยรัฐ HD TV 32 ในรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์ และทีวีออนไลน์ช่อง 9 MCOT HD 30 ในรายการเรื่องพลบค่ำ
นี่บรรเลงเพลงดนตรีไทยของน้องๆนักเรียนที่นี่ครับโรงเรียนบ้านบางม่วงตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่า
ค่ะ อ๋
จังหวัด
อ
พังงา
โอ้
กระผมได้ทำงานวิจัยเรื่องการศึกษาผลการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการในโครงการจิบกาแฟแลดนตรีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ผลการวิจัยพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีคะแนนเฉลี่ยหลังการทดลองสูงกว่าก่อนการทดลองอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .01 นักเรียนมีทักษะการทำงานเป็นทีม การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ต้นกล้าธุรกิจ ในภาพรวมมีคะแนนเฉลี่ยในระดับดี นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการในระดับมาก จากการดำเนินงานประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้นักเรียนและครูได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นที่ยอมรับดังนี้ การศึกษาเปรียบเสมือนต้นไม้ นักเรียนเปรียบเสมือนผลผลิตที่เจริญงอกงาม ผลิดอกออกผล และหยั่งรากแก้วอันมั่นคง ก่อสร้างคุณธรรมจริยธรรม เป็นคนดีแก่บ้านเมืองและอนาคตของประเทศชาติต่อไป